คือเกาคันใหญ่เพื่อพี่เพื่อน้องจวดบอว่าลราใหญ่ห่างอืออือชิมีเครื่องในไก่น้ำมัน,น้องสับเซาคือเก่า เล็กเส้นพี่น้องมากินเด็เส้นมาพี่น้องมาโบวาราย,าย,าย,ายใหญ่ห้างมันมีได้เป็นเมนูขนมจีนน้ำยาตีนไก่พี่น้องหรือว่าข้าวปุ้นน้ำยาตีนไก่พี่น้องเอืมแต่จะมีตีนไก่ซานตีนพี่น้องเลยแต่จะมีเส้นขนมจีนหรือว่าเสา้นข้าวปุ้นคือเกาคั่ใหญ่ๆเพื่อพี่เพื่อน้องจวดบบวารายใหญ่ห่าง อืมอืมีมีเครืใใ่องไล่ไก่ไม้ห้องอืมแซ่บคือเราเล็กเส็นพี่อนะมากิดแดเสนินอืม,อม ชิคกเน่เจอขาดบุไรี่กะปิจำพริกพริกจำมกะปิอือหือือฮึจะแซ่บคือเก่าพี่น้อย

tìm cầy tìm như nhảy thì nó ấy <laughs> tìm cầy 음 <sus> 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 ดินใงญ้ยงๆเป็นหองตบเปื่อย <c oughs> <c oughs> Mm-hmm. <laughs> Hum... Mm -hmm. mm -hmm.